สวัสดียินดีตอนหักกระสอซ่องอลิต้าสาวผมยาวเด้อทุกคนแปลกตาแปลกใจบอกมือนี่คนเครื่องเต็มคองเคื่อซีนี้ออกจากบ้านนี่แหละคนเรื่องเต็มคองคนโคองเต็มรถอ่าคนโคองเต็มรถคนโคองเต็มรถอะไเนี่ยทุกคนมาเบิก่ามียังไงมีอุปกรณ์การใส่อ่าสักเครื่องยาพนุนของกินได้เห็ดเพาะทุกคนเห็ดเพาะโลสองเซนซ่าอลิต้าซื้อของโลเนาะ แต่กับไข่ไข่เป็ดไข่ไก่เส่องแกงน้ำไม้พักมีชีสซ่อมแต่ก็มีมีแกร็แกร็บที่จะหนีเด้อมีอยู่พวก,ก,ก,กเขาจะเดินทางไปบ้านพ่อแม่แฟนนะหรือว่าบ้านพ่อแม่ไอเพิ่งเนะลาะแต่เฮามาบ้านได้เกือบเดือนเขายังบม่ทันไปเยียบยามเราจ้ะเผื่อจักมือเนาะหาเวลาไปอยู่ก็คือได้เวลามือนี่เนาะไปผู้เดียวดอกสีเอารถ ตายเองเลยครั้งแรกได้สิได้เอารถคันนี้ไปแม่นป่ว่ามีคนไปน้ำซ้ำไม่มีใครสะดวกเลยชวนมตตีกับไม่ไหวมตติก็ไม่ไหวก็เลยเออสิไป <c oughs> ูไป้เดียวทัมิดวะ่ะจ้าหันไปนอนข้างขึ้นเนาะแต่ว่ามีมีงานที่จะต้องไปคือไปงานขึ้นงานปีที่สอง <c oughs> ของ <c oughs> พีพพพาูะปัมือภาษีมาษีภาีกี่ยามาดิภี เราจกล้างคันมือได้เหรอเนี่ยบ่มันเชียนเข่าในคลิญี่ปุนมันก็เพิ่นเก่าเนาะคือเมื่ออื่นนี่เขาจะมีงานไปตอนเสอบกับเมต้าไปทำกัมเมต้าเนาะไปก็พ่อเลยป่ะนี้เขากับเสดไปตอนนี้เป็นเวลาสามนะพี่ได้สามโมงเหมือนจะเนาะพอไปประมาณหกโมงค่ะกับเสดมาเนาะพอดีไปกินข้าวแรงน้ำแหมเพิ่นเสี่องของมะคนเสื่องตำรถจด้ะป่ะนี้มามามา เมตีสิบโบได้ไปน้ำพิ่นเนาะโบสบายทั้งเมื่อคืนนี่ค่ะเจ็บคอแน่เป็นวัดแน่จนโบได้เปิดแอ๋เลยนอนเมื่อคืนนี้ลงตลาดน้ำพิ่นก็นจนชิบวไวัยแล้วคนมีมูนเนาะคันสบายก็สิไปน้ำอยู่เสร็จหาโม่โม่กะวะ่าโบให้กินยาโรเลสท่าสบายเออถ้าบดีขึ้นกะให้ไปหาเพิ่นแต่เบิ่งอาการอีเมื่อน,นี้ก่อนเนาะทุกคน เปิดเอกไม่ไดเ้เปิดเองก็จามเมนน้ำมูกนี่ย้อยตลอดเวลาขอเนื้อรอความผสมผสานนะทุกคนได้ประเด็กแสแสร็มเลยนี่อือมยันไข่เตะดิเตะลงคือยู่ปักซีเนาะน่าจะช่วยนะเห็ดนี่นนะจึงมันงามไปทุกคนอันนี้เฮ็ดพอน, <c oughs> นังไม่ใช่พอฝ่ายเฮ็ดพอนังหนังคนฝ่ายวะหนังมั้งฝ่าย <c oughs> นะเละดังอะไรแบบฝ่ายมันกระโบดิง ก็เรียกว่าฝ่ายมันเป็นสีฝ่ายมันเออสีขาวขาวใ<า>นหนังเ,เป็นดำดำไปนี่เพิ่นก็นได้ซินหมูอีกสองโลโนะทนูลเยอะแยะคุณกินคุณเป็นเดือนผูกไปจังไหมคะเดี๋ยวคุณเป็นเดือนอ๋อก็สี่คนในอยู่เฮือนเนาะมีปฟาไซท์่อแม่แล้วก็ซันเดย์ไปอ่ากระเทียมไข่นี่ยแต่ผมเป็นไข่เนาะขอโทษ อลิตาเดินทางคนเดียวเพลงกับบมี่ให้เปิดฟังเสียบสายหูฟังเราไอโฟนมันบะมี่ให้เสียบอะไรดินี่ตีดุทยุแล้วละวะได้ปะเก็บเก็บเก็บกระเทียมความจริงแด่รีบตาเปิดบ l u e t o o t ใส่กระเทียมกี่ <laughs> ถ้าเป็นไข่นี่เรียบร้อยไปได้น,นี่ไข่จะบนไข,นะข่เนาะกรเทีมยมเอา ยังอยู่ทางนในจะมีอะไรมปลูบนะอ้าวเยอะว่ามีข้างในอยู่สันคุณพ่ออยากล,าล้างรถเนาะยอมถ่ายก็ขี่คนโอ้ยอย่าไม่ไปมันก็อันเปื้อนพี่เจ้าเอ้เต็มรถเลยมีเกือบอีกเด้ออันนนีออ้้ะหลงลมลงเจอโอนติงขนมน้ำตาล,ล,ลติงนัว อาเช่าบบอะไรไปนู้นไหนเขาซื้อมซื้อนี่เลยไปแล้ไปทุกคนไปไปทุกคนไปรถโท,ทรศัพท์อยู่นี่เหรอวะ <c oughs> ขับรถออกไปเลยบายสี่กันไะด้เนาะไปคนกับเปื่อนคือเก้าเอาคันเขียวไป เปิดแอร์ได้ยั่จีปาปาเปิดแอร์ได้บอเปิดเพลงได้บอไม่จะเปิดเพลงอ่อเลยนะจีไปเลยนี่ทางด้าล่างก่อนนะคนดิเอาะสะล่างล่าง ตอนนี้พอแอร์เรากำลังจะสอนเปิดบลูทูธในรถแต่เบ <iros language> ิดสภาพรถนี่คือจะแบบเปิดบลูทูธมาได้เลยนะอากเอามันได้เอาเบิกเนาะเดี๋ยเซ่บุคคลหกมาก่อนได้่าได้โอ้แสดงรถนี้ทันสมอวเดี๋ยววาไดเวิทยุนี่บลูทูธโย เดี๋ยวเราจะลองเสื่อมเบิ้งสุดท้ายรถเฮาเปิดบูธได้เลยคะกบคุ้ต้องใส่น้ำมันเท่าไรปะใส่เท็่ถังโหลดเฮใส่สามแสนได้ปะได้ไปมาได้คืนโผล่เขาตืมแค่สองแสนโอ้นั่นแหละนะขาบโอนเลยน้ำมันน้ำมันกระสวนเลยน้ำมันเอสซังกส่วนกสวนห้าแสนเนาะโอเคโอเค เ,เดี๋ยวนี้หน้ำมันได้เขาดเขาจะไปเติมอยู่พังโฮ o o ได้บก่กนะไขประตูทีน่นี่ประตูทีน่นีใ <c oughs> ส่บอ่อทุกคนไม่ใช่บ,อบอ่อันนี้คือไก่ใช่ปะ <c oughs> เดือนนเดีเเ๋ยวอ๋อโอเคแล้วทุกคนก็ประสมองมากเลยนะ ซื้อซาล,เลาเปาป่ mm hmm. แะแหวซื้อซาลาเปาห่านโปรธไทยกำมะดสีซื้อเมื่อฝา สี่ก้อนสองกอล่องก็คือได้เกากรดกอคอนอคแทมกรดหนึ่งเปิดเพลงในรถก็เด้อบบนี้ฮอดละเด้อป้าเป็น,นลปปปจลินน่ะแนะนำนี่ส่วนลานลงมาแะบ่มาถ่ายคลิปใหญ่อะครับ นาซาวนังหน่อยได้นี่พากันไทยไปเละหอดทางเข่าเลยได้นี่มาเบิรเนาะคือซีด้นแล้วบนนี้มีรถใหญ่เขามาทางกิจจอดหนาให้ได้เบิ่์ก็คือ18 ใส่ฝาใส่ดิแม่นะผู้เดีอ่ะอสันเดย์ยังบระจันสมิเตลซ้ำโดนมาก่อนแล้วนี่นะใ,ใจมาที่สันเดย์วัลึ่งกันนะเฮ้ยขี้อายอ่ะใส่ฝาใส่ดิฮะคนเคืองลง เออมีอยังไงปูนมียังแน่เนี่ยจับดีๆเด้อมันแตกได้ออใครเสือตัวนี้คือสมังเนาะกี่เด้าไหนเด้าวะทนานนี่ เดาางโลแสนแสนสิบพันโลหนึ่งหันสองแสนซาวอยู่นี่ค่ไใดเแสนแปดมันเลอะแต่เนาะแกต่กาเขาซื้อเขื่อนแกงน้ำใหม่ไมาให้ไปลงนักปะ เฮีย <c oughs> ว่าเจ้าบอกฮะเข่งแกงน้อไหมน้ำเจ้าอยากอยากกัแกงกินแบบซื้อมาขบนะซื้อน้ำไม่ดอกบเบ้งเงาบ่สอง้ถวทุกได้เขียนใส่เลยกอลอยอลิตราใส่ไว้เครื่องไว้คล้องอยู่วันไหน ออบอ้อะเ้าวกีลาฝนตกค่ะบอนะบบได้หัวบหัวเนาะบหัวบห้าหวบอห้ามจัน้ำให้ประแดกเอาประแดกแซบอยู่บ้านมาพ่อเย็นเนาะอยู่บอนี้เย็นไหมเนาะ ได้ยังกินข้าวเที่ยงนะไก่ก็กินได้ปเขาได้ไก่มาทำได้ม,มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปแหละยังจักอย่างซันเดย์เงียบนอะอยู่บ้านเนาะยาหให้ย,หา,ยามหน้าบ่นี่ ใช่มาลงมาฉันดีอ้ามแล้วนะอ้ามื่อนี้ยนะน่ะพอบอกอาบน้ำแต่งตัวหอมๆตองปลินเซ่บหรอไม่ใช่มีคุแห้งวะได้ยังแน่เมื่อคืนนี่ไปการยังไปการหอยมีงมหอย ได้ลายบ่หอยอ่าน้ำนอกนะฮะนักไปฮะได้เครื่องคู่ได้ถ่ายบ่คลิปถ่ายน้าอะไรอ่ะอัดยังซาลาเปาซันเดย์อ่าจำเนี่ยกด้เด็นยังไงเนาะยังซาลาเปาเดย์ซาลาเปาแซ่บจอดรถจอดไปนี่เลยเหรอคะ กรไหันหลอกนี่ขอแอร์โทรมามาหอนเลยบ่สซาลาเปาแซ่บได้ดินี่เด้อ๋อตุ่ยพีดีงามนะได้ดิเนาะให้ดีสบายดีตุ่ยชีดีงามกิน้มแซ่บนอนหลับบม่ได้เจ็บได้ไข่อย่างบ่สได้ไข่ดีจะแม่จะได้ไข่จิบรับประจุมรับแหวนรับประจุคุณเจ้าก็ไปหาหมออยู่บ่ เลยไปวะคือคือเห็นนันไม่ดอกว่าเห็นซุปเจ้าเราตลาดเดียวไปไซต์ตอนน่ะไปกลับไปไปนี้บ้านน่าเตยครับน่าบ่าวก็ับนาบ่าวกันไปหอดองเห็นเถอะนะเออแล้วก็ลงชื่อกระลงชื่อลงชื่อนี่และชื่อน้ำไม่ดอกไม่ดอกเอางัวหงัวหำมันง่งงามซ้ำก็เลยเอาแต่หมูเล่เจ้าซื้ออยู่บ้านนะเด้อเวลาขอตู้เย็นไหม มันสีเขียวกรัิบนแกงน้ำหม่บอแกงเห็ดบอแกงิผนะแกงเห็ดเนาะสีกินขาวนะห้องประไดมานอนได้เพราะว่าเมื่ออื่นไปงานน้ำแม่ไปงานเฮือนแม่ฮงกะนนะเออก็ม่แหล่แแต่เด้ลูกเด้อโดย มาฮอมนน่ะจะเสียเดิมนอนน้ำเด้มมีแต่งานกินอยู่ที่อวันตินเดลกันเวนเนวิตาเน่กินบังกินเลยด้วุกเจ้าประเทศเห็นหน้าหมอพี่กายได้เขาค่ะได้เขาปันให้สองสอบสาวสอบ นายอยแถวใหนอยู่ก๊กนะฮูแบบ้เพิงซี่บอกฮะอย่ลุมคนเนาะเปอยูนิคสนดๆเลยไอ้เพิงซีให้เบิงเนะนั่นะมันปุ๊กเือนยนี่นะไปปุ๊กยูนแล้วมัเนี่อดึน้องาหนัติดกันบอเล่อืดดินนะโดยดินนัติดกันบอก่แมนติดกันเลย พอจีคลายหายแล้วมันยากทางออกเอา้ามันยากทางออกดีมันปิ่นไปหนาเฮือนยายอันนั้นยายอันนัยย้นเขาบอหมากให้คนผ่านหนาเฮือน,น,นเลยซื้อออกไปซะซื้อออกไปกองล่างบอของผู้อื่นของผู้อื่นอีกแมนดจารเขาแมนดิจิตา,ารเขาขายขันบอกระโบ่มีทางออกแมนคือว่าจุจ่าจืดจะมีกับคือว่าเบ,าาาบิ่งทางเขาฝ่าจุจ่าทุกงานฮัแหละตแมน หักเอยากปิ่นหนาออกทางพื้นก็เลยซื้อตืมปิ่นมาทำเมนเมนปิ่นออกทางหนาทางเฮือนบินใหญ่คือการทำอิดมันหันหลังใส่เด้เออมื่อกี้นี่ไหมไหว้ร่างมือมากินสาลาเปาแซ่บนี่เป็นได้พราไซมานี่มานั่งนี่คอที่ซ้ำพลาดมานี่คอที่ซ้ำพลาดน,นี่สิพาร้านถ่ายคลิปก่อนนี่มานั่งนี่มานั่งนี่ก่อน เป็นยังไงคลิปลงจะคลิปอเลยยูทูบลงคลิปเลยอะลงคลิปนลยมือนปิ่นมาคือคือหลักอายฮะเป็นยังเงีลยนีเป็นซาเอาแล้ววะหลักอายคือว่ามีหมูมีขูบะกะลายผสมอายเอือเห็นยังบ่เด้อายใหญ่เป็นซาเลยบ่แพงกันแล้วนี่อุ้ยยุงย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 ป

มาเราสีสมสอยเด้เห็ดเฟืองก็ได้นะได้โลหนึ่งยูพีโลเขาได้โอ้โหม oh, ่มีจบโอ้โหมีปะักยไ่ได้ลงตลาดลคอยลงซื้อคงอยู่คงกินพาไปซื้อไห้ซะค่เอ้ําค่าไม่ใส่หเะ้เดือนบอเล่หล้กกัเมื่อข้าวขจาวคาขจาโทมาด้วยครับครัอาบแมไงสา่ซิมโมันี้ขวดเอพักแต่เะเถือจะซื้อใส่สะพัก พักซื้อน้ำเมน็งน้อยเมล็น้อยเราปูข่ายเนาะส่วนพักอันนี้น่โดยขมี่นผักโขมขมี่ผักบวพผักหอมขมี่โดยส่วนไลฟ์ากันเห็นยังกินส่วนไลฟ์ผักหวานเาส่วนไลฟยมากต่อผักวานไหมมากแะเลก๊เดเดือดกับครัวก๊เหืองกับกินอย่างอื่นต้มผัก ปีงประแดดต้นใหญ่ๆเราจะเอานวดนวดใส่น้ำพริกแต่ก okay? ็ก okay. ินก okay. uh, yes. ับอหะไวก็ปิ้งอ้าวสีสมุดนี่นะเลยลายเสืออะไรอ้าวมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดยังกินมื้อนี้มื้อนี้สร้ามาแกงเห็ดพอแกงเห็ดพอเนาะแกงเห็ดพอแม่แม่แกงเฮากินได้เออแกงเห็ดพอแกงแค่นี้ได้ใส่กันนี่เลยกินได้แล้วเนาะพอไก่บ่ได้คลั่เนาะ จะมักแล้วนังจะนา่งเขาก็ลงเขาก็กินโดยมาให้สบายโดยเทานันแล้วแกงเท่านานและแกงด้ยลโอเคที่กับเมื่อโดยถาร้านถ่ายคลิปก่อนแล้วนี่ามือถ่ายคลิปประมาณมืดๆกับเมื่อก็ได้แม่แกงดองโดยเดี๋ยวฮอร์ซี่ซอมซอยเ็ดเ็ดบดแตกี ร่่นคะางยังไหมนี่แล้วล่ะใบเห็ดเพาะเห็ดพอหนังเนาะไหมนเนาะนี่ข้างในมันจะเป็นแบบนี้โบห้องอยู่ไทยเดี๋นี้โลขนาดแต่บ้านเขาราคามันเริ่มต้นกับประมาณสองร้อยบาทน้อเฮ้ยจะกินระบบขนมหรัรเดี๋ยวยังกินได้เฮ้ยาสาวไปถึงนี่เนะาะทำถุง ตัวใหม่ว่ะเนี่ยอืมตัวใหม่แล้วรีงๆลักษณะใหม่จริงๆต่อคะและ้วนี่อันนี้เนะี่ยล่างถัวเอาตัวใหม่ได้ทุกคนเพราะว่าเขาจะขูดอันนี้ออกถึงแล้อวัยี้ดินขูดอันนั้นลา่ลางล่าง<อ>ล่าง เดี๋ยวอลิตาสีขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อเพราะว่าอลิตาจะล้างเห็ดแล้วก็ต่อคลิปใหม่เมียเพผ่ดสีแกงเห็ดเพาะใส่ไก่สิกินแล้วก็อลิตาสิพาฟ้าใสไปถ่ายคลิปไปซื้อซินดาเมากินซุน่งเหมือนจะกินซินดะอยากบะอยากอยากเธอ,อได้ขน,นาดน,น้องมาเธอได้ต้องได้กินเนาะซินดะคือแหละคือไปซื้ออยู่ยังโพสีปะประมาณจักรลักษ์<ฟ>สิบลักบ์ปะสิบปลายลักษ่บัวเขาจะขี่เรื่อใหญ่ไปเนาะ กินทางแจงเห็ดเพาะกินทางซินดากินแฮมเบอร์เกอร์อะไรทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแซับสไครป์เพื่อ like, sell, เป็นเป็นกำลังใจฮงเฮาในเด้อเดี๋ยวลิตาสิพาล้านหน่อยถ่ายคลิปแล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามซ่องซันเดยฟ์ฟาไซในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ล้านล้านส่งสเปิร์ตผักของเฮียนของเฮียนอะไระคะกิจกรรมหาถ่ายคลิปยังเล่นๆเนานะเพราะว่าซ่องเคยกัยังบ่ทันได้ผ่านเธอคุยตามผ่านแล้วแต่ว่า สม e. โมงหังบัผ่านาะเพันธากะลงสคลิปนี่เห็นบ่ล่าด๊ายบายทุกคนอืมสี่พันส0โมงคนเจ้ายังบ่หอด1,000สมโมงซ้ําเอาฝากฝากทุกคนไหมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครเพื่อเป็นกำลังใจให้หเอื้องกระ้ด้ลกับเอาไปกับเอาเคดู้ ป่อให้มานี่บ่ให้มาหนิฮะให้มามากอดได้มากอดบ่ได้ได้นี่มากอดไหมมากอดบ่ได้ได้นี่ <c oughs> ใส่มาตอนอน่ะคือเล่นกอด <c oughs> <c oughs> อันนี้ Thôi nha, thôi nha. Con trai. Con trai. à <laughs>